สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมอีกครั้งกับเกมที่มีชื่อว่า Dead Bits นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ไปจัดเกมมาจาก Steam อีกเกมหนึ่งนะครับ เห็นราคาก็29ก็น่าลองดีผมก็เลยลองไปจัดมานะครับ New game นี่ผมก็ลองเล่นมาแล้ว2ด่านอ่ะ จะลองด่านหนึ่งเลยกันอ่ะ ให้คุณผู้ชมดูเลย เพลงก็น่ารักเหลือเกิน ไว้ละ เอาง่ายๆผมสรุปเลยครับเท่าที่อ่านมาเนี่ย เอเลี่ยนเนี่ยมาจากต่างดาวมาจับเราเนี่ยไปทดลองครับ ในขณะที่เรากำลังหลับอยู่ นี่ก็สอนรู้ละเบื้องต้น โค้ดเอา มา มาสิครับมาทำไมล่ะ เรียบร้อย น้ำตกนี่อะไรวะ โอ้น้ำตก ยังไงต่อ อ๋อไปตรงนี้ ด่านสองครับเมื่อกี้ผมเล่นแค่ด่านสองแล้วผมออกประมาณครึ่งด่านนะ ด่านสอง มาดูกันเลย อ๋อคราวนี้อยู่บนเลยวะ ลงดิ ปืนอะไรเนี่ย ปืนอะไรวะ อ๋อลูกซอง ยิงนี่เลยได้เปล่าวะ ไม่ได้วะ ลงเลยเว้ย อุ้ย เรียบร้อยเฮ้ย สโลวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยติดอะไรเนี่ย เพลงมันจะมันไปไหนวะเนี่ย นี่ อุ้ยเลือดเยอะไหนเนี่ยเฮ้ย ไปละ โดนเลยเหรอ เฮ้ย อุ้ยเกือบตกนะ นี่ไง ทำไมมันสโลว์บ่อยอย่างวะ ไป เกะกะชิบหาย ยิงต้นไม้ เฮ้ย แม่ง งดจะระเบิด ขนดิ ไอ้นี่มันกว่าเยอะเลยปืนนี่ แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เองครับ ไป มา เฮ้ย เรียบร้อย ผ่าน โอ้ต้องฆ่าผีหมดถึงจะผ่านเหรอ ไปเลยเว้ย เดี๋ยวดิด่าน3จะเป็นยังไง เอาเลย อาวุธอะไร เอาไม้ เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยเสียวอะกลัวตกที่หายเลย ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหเลือดตั้ง1,500คุณพระ นี่ไง เฮ้ยโดนด้วย เฮ้ย โอ้ล่วง ตายเลย คราวนี้หลังไม่พลาดแน่ มา ลงสิครับ เฮ้ยตึ๊ด มา เปิดก่อนได้เปรียบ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 นี่ไง บอสเปล่าวะเนี่ยว่าอะไรเนี่ย <laughs> ตีปิวเลยเว้ย ไปนู่นไปนู่น ไงต่อ ให้ลงไปเหรอ อุ้ยมันมืดแล้วนะ โอ้โหตาย <laughs> คนละขนเริ่มลุกแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอะไรแรงๆเลือด โอ้ขนลุกเลย <laughs> ยังก็เล่นเกมผี อะไรเมื่อกี้ยังเป็นเกมออกแนวน่ารัก มากลายเป็นเกมผีซะแล้วเหรอไอ้นั่นมันเอ๊ะเนี่ยเอามาทำไมล่ะมาทำไมล่ะ พรึดนี่ไงเอาสิโอ้ยนี่คิวคิวตอนนั้นตันนะไปละ ขวามีอะไรบ้างวะ นี่ตันไป มา
<laughs>
มีอะไรบ้างวะ ตัน ไป ซ้ายมีเฮ้ยนี่เลือด ยุงกัดโอ้ยเดี๋ยว ตีแล้วเว้ย มา ผมไม่ค่อยชอบเลยเวลามันมาสโลว์นะนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ครับนี่ครับนี่ครับไม่เสียเลือดแล้ว มีอะไรปะไม่มี เนาะ นี่เหรอวะ น้ำเหรอ โอ้เป็นฝูงเลย นี่ครับมันจะสโลว์ทำไมวะ เห็นแล้วหงุดหงิด นี่ครับ เฮ้ยนี่ไง นี่ครับ นี่ไง นี่ครับ นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยมันมาเร็วเลยโอ้ผ่านแล้วเว้ย เฮ้ยแต่มันยังเหลืออีกตัวไหมเหรอวะ นี่ไง มีวะ ไปนะ เฮ้ย นานเสีย ลองดูอะไรดีวะ โอ้มันมืดวะ เฮ้ยไม่มีวุธเลยอะ ไม่เป็นไรป่ะเนี่ย ลูกศรชี้คืออะไร อ้าว <laughs> มีนี่กูก็ไม่กลัวอะไรละ ถ้าเป็นไปได้อยากได้ปืนมากกว่า เฮ้ย ไปเลยมุดมาแล้วเหรอมาเหรอเฮ้ยก็เนี่ยมันจะสโลว์ทำไมไม่เข้าใจ สโลว์แล้วมันรู้สึก เล่นไม่ค่อยถนัดเลยเวลามันสโลว์เนี่ยมาไหมล่ะมาไหมล่ะ เฮ้ย วันนี้เอ๊ะเอ๊ะ อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วเฮ้ย โอ้โหจะตายแล้ว เลือดเพิ่มมาเว้ย เอ้าข้างหลังทางขาด ชิบหายแล้ว อุ้ยจะตายแล้ว โหตั้งหลายตัว โอ้ โหยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห โดนกินเลย เฮ้ยเอาไหมคราวนี้ได้เวลาเอาคืน เฮ้ยแพ้ได้ไงวะ นี่ครับ นี่ครับอุ้ย อุ้ย มันจะสโลว์ทำไมเนี่ย นี่ครับ มา เขาเรียกเฮ้ย โอ้อยู่ดีทางหายเฉยเลย เฮ้ยเลือดดีไปคราวนี้ อุ้ยคราวนี้มาดีว่ะ แน่ ทางขาดดีกว่าวะ อะไรเนี่ยปืน เฮ้ย ทางไม่ขาดเว้ย โดดโดดหลบดิเฮ้ยเอ้า เฮ้ยอย่าบอกข้างหลังก็มี โอ้โห ตายแก เฮ้ย ข่าวนี้ออกมาเอาหนีให้ได้ เอาเลย เฮ้ยมันวิ่งเร็วอะ โอ้เรียบร้อย คราวนี้มาดีเว้ย ทางขาดดีกว่าไม่มีนะ ได้เปิดแล้วเว้ย ค่อยชื่นค่อยสบายใจหน่อย ต้องระแวงหลังเฮ้ยโอ้ มีอีก เฮ้ย หมดยัง จะตายแล้ว เฮ้ย มีอีกปะวะ สวยก่อนได้เปรียบเว้ยโอ้ผีวิ่งอย่างเร็วผีบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้ต้องโดดลงมาอีก เดี๋ยวดูทางก่อน ผมว่าต้องหนีมันวะ สู้มันตายแน่ทั้ง3ตัว เดี๋ยวดูทาง เอาเฮ้ย ชิบหาย ผิดทาง เฮ้ยสู้ได้เว้ย สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่เฮ้ย โอ้โหล่วง คราวนี้ละมึงเดี๋ยวดูเส้นทางก่อน เฮ้ย ยิงเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย มันจะสโลว์บ่อยกันจังวะ เฮ้ยง่ายว่ะคราวนี้ โอ้โหยืนเป็นไก่ให้ยิงเลย ผ่าน ทำไมมันต้องสโลว์บ่อยด้วยผมไม่ค่อยชอบเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกลัวโดดตกอ่ะ กว่าจะผ่านมาได้ เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลย ยิงมาตั้งนานมาตายโดดตก เป็นอะไรที่น่าอนาถมากเลยเนี่ย ถ้าโดดตกตายเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเกือบแล้ว โอ้ยกว่าจะผ่าน สำหรับพานี่ผมก็ขอลาไปก่อนครับ เหนื่อยแล้วกัน แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมมากครับขอบคุณครับ